เอามาเลย เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่อะไร แม่นนี่โอ้เยี่ยมเยี่ยม
พอเดี๋ยวพี่เปิดดิถอย วันนี้พ่อให้กินแค่นี้เด้อ แค่นี้หน่อยนะลูกเด้อ ปัญหาหลักๆก็คือโควิดเนี่ยครับ หลักๆเลยผลกระทบไปทุกวงการทุกภาคส่วนจริงมากครับ แล้วก็ชาวช้างของเราก็กระทบมากครับเพราะว่าหนึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติก็หายสองนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็หายคือว่าน้อยลงกว่าที่เป็นอยู่เมื่อก่อนนี้ครับ แตกต่างกันเยอะครับ คือว่ากินเขาก็กินอิ่มครับเขาได้กินเต็มที่มีนักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารวันวันหนึ่งเขากินช้างตัวเชือกหนึ่งกินประมาณ300กิโลต่อตัวต่อวันแต่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาได้รับเต็มที่ครับคือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะอาหารการกินก็หลากหลายแต่ตอนนี้มีโควิดเข้ามา คือแบบ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ พวกผมต้องพยายามหาอาหารให้เขากินให้ได้เต็มที่ที่สุดนะครับทุกวันนี้ อ๋อก็ขอฝากกับนักท่องเที่ยวมาช่วยสนับสนุน ชาวช้างควานช้างแล้วก็ช้างช่วยมาเลี้ยงช้างเหมือนเดิมเหมือนที่เคยนะครับ ช้างจะได้อยู่ดีกินดีครับสงสารช้างครับ
ครับหลังแต่ โควิดกระทบเข้ามาครั้งที่3เนี่ยรู้สึกว่าแขกหายหมดเกลี้ยงเลยเมื่อก่อนต่างประเทศมาช่วยเยอะแต่ตอนนี้แขกไทยก็เงียบไปด้วยกันทั้งหมดทั้งแขกไทยและต่างประเทศ กระทบแรงมากๆเลยทีเดียวครับ คือเขาก็จะชอบกินพวกแตงโมสับปะรด กล้วยอย่างเงี้ยฮะคืออาหารเสริมไม่มีเลยแต่หญ้าก็พอมีอยู่หญ้าแต่ขาดกล้วยขาดสับปะรดขาดแตงโมตรงนี้แหละ นักท่องเที่ยวเมื่อก่อนเคยมาให้อยู่เรื่อยช้างเราก็อิ่มหนำสำราญทุกวันนี้ช้างก็แห้งไปด้วยกันทั้งหมดแม้แต่ผู้ดูแลช้างก็ทุกอย่างก็ กระทบอย่างแรงมากเลยครับก็อยากจะให้ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่พอมีกำลังก็เชิญแวะมาเยี่ยมเยียนมาให้อาหารช้าง ก็จะขอบพระคุณและก็ เหมือนกับเราช่วยสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเคยทำสงครามคู่ชาติบ้านเมืองมาเราเหมือนก็ได้ช่วยเลี้ยงสัตว์ใหญ่ที่เคยคู่ชาติบ้านเมืองร่วมกันมา ครับถ้าโควิดเปิดแล้วทุกวันนี้ก็ยังมาได้ฮะทยอยกันมาคนไม่มากครับก็อยากให้มาเรื่อยๆแต่จะหลังจากโควิดมาแล้วเนี่ย คงจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่ท่านมีอันจะกินอยู่แล้วด้วยอะไรด้วยนะฮะหรือจะกำลังมากกำลังน้อยเรายินดีต้อนรับก็คืออย่างน้อยๆเราได้เลี้ยงสัตว์ใหญ่ร่วมกันทำให้ช้างเรามีความสุขและผู้เรียก พนักงานนักท่องเที่ยวต่างๆจะได้รับใช้กับพ่อแม่พี่น้องจะได้รับใช้กัน เพื่อให้เราอยู่รอดโดยทั่วๆกันนะครับ